เก้า ลำดับการต่อสู้ระดับเทพที่ไม่ได้ปรากฏอยู่ในเนื้อเรื่องของนารูโตะคำเตือนคลิปนี้อาจมีเนื้อหา spoil ถ้าใครไม่ชอบการ spoil สามารถกดปิดคลิปนี้ไปได้เลย แต่ถ้าใครชอบการ spoil หรือว่าไม่ได้มีติดอะไรก็สามารถดูคลิปนี้ต่อไปได้นะจ๊ะ เอาละครับก็ต้องขอต้อนรับผู้ติดตามทุกๆท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับช่อง เก้าสองเก้าแปด Channel part ของเราในวันนี้นะครับ เราก็จะมาทำ เก้า อันดับนะครับผมการต่อสู้ที่เรียกได้ว่าน่าจะสนุกแต่ไม่ได้มีการปรากฏขึ้นมาในเนื้อเรื่องของนารูโตะนะครับผมจะมีการต่อสู้ไหนกันบ้างนั้นเนี่ยเดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่า แต่ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์ด้วยนะครับผมถ้ากดกันแล้วก็เดี๋ยวไปเริ่มกันได้เลย เริ่มจากการต่อสู้แรกเลยนะครับ การต่อสู้แรกเนี่ยก็จะยกให้เป็นการต่อสู้ของลาซาแล้วก็ตัวของโอโรจิมารุนั่นเอง ซึ่งลาซาเนี่ยทุกคนก็อาจจะยังไม่รู้นะครับผมหรือบางคนเนี่ยอาจจะรู้แล้วนะครับผมแต่ต้องขอบอกก่อนว่าลาซาเนี่ยเป็นคาเซคาเงะรุ่นสี่นะครับผมหรือจะเรียกแบบง่ายๆแบบถนัดปากเลยก็คือเป็นพ่อของกาละนั่นเองนะครับผมซึ่งตัวของลาซานั้นเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นผู้ใช้ผงทองนะครับผมหรือว่าทรายทองที่แข็งแกร่งมากนะครับแล้วก็สามารถหยุดยั้งการอาละวาดของหนึ่งหางหรือว่าตัวของชูคาคุได้ด้วยนะครับผมตรงนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งมากนะครับผมสำหรับตัวของลาซะซึ่งการต่อสู้กับโอโรนั้นเนี่ยมันก็มีเหตุอยู่นะครับผมตรงที่ว่าณตอนนั้นเองเนี่ยลาซะเขาเนี่ยได้เข้าร่วมมือกับตัวของโอโรจิมารุนะครับผมหรือว่าทางซึนะนั่นเองนะครับผมได้เข้าร่วมมือกับโอโรเพื่อที่จะรวมกำลังที่จะไปบุกถล่มโคโนฮะนะครับผมแต่ลาซาเนี่ยก็เห็นด้วยนะครับผมเนื่องจากความเสื่อมถอยนะครับผมของเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นจากไดเมียวของแคว้นลมหรือว่าที่หมู่บ้านซึนะงาคุเระเนี่ยได้ตั้งอยู่นะครับผมซึ่งตัวของลาซานั้นเนี่ยก็หวังว่าการสำเร็จของการบุกโจมตีนะครับผมโคโนฮะในครั้งนี้เนี่ยจะกระตุ้นให้มีเงินทุนเพิ่มขึ้นนะครับผมลาซาเนี่ยวางแผนว่าจะปล่อยตัวของกาละเนี่ยให้ไปอาละวาดนะครับผมใจกลางของโคโนฮะเลยนะครับผมแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยตัวของลาซาเองเนี่ยเขาก็ถูกโอโรเนี่ยหักหลังนะครับผมโดยการเอาดาบคุซานางิของเขาเนี่ยแทงเข้าไปที่ตรงหน้าอกนั่นเองนะครับผมแต่ผมเชื่อนะครับผมจากใจของผมเลยว่าโอโรเนี่ยไม่น่าที่จะแทงลาซาได้ขนาดนั้นนะครับผมน่าจะมีการต่อสู้กันเกิดขึ้นแต่เราเนี่ยก็ไม่ได้เห็นการต่อสู้นั้นนะครับว่าตัวของลาซาเนี่ยเขามีการต่อสู้ยังไงแล้วก็มีวิธีการต่อสู้กับโอโรแบบไหนนะครับผมทำไมถึงพลาดท่าให้กับเจ้าโอโรจิมารุได้อะไรทำนองนี้นะครับผมซึ่งก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคู่ต่อสู้ที่น่าเสียดายมากๆนะครับผมและคู่ที่สองเนี่ยก็จะเป็นตัวของคาเซคางิรุ่นที่สามแล้วก็ตัวของซาโซรินั่นเองนะครับผมอย่างที่เพื่อนๆรู้กันมานะครับว่าทางด้านของคาเซคางิรุ่นสามเนี่ยถือได้ว่าเป็นคาเซคางิที่แข็งแกร่งที่สุดในซึนะงาคุเระเลยนะครับผมซึ่งเรียกได้ว่าแข็งแกร่งมากๆแล้วก็ใช้ทรายเหล็กอีกต่างหากนะครับผมแต่ตัวของคาเซคางิรุ่นสามเนี่ยก็ถูกลักพาตัวโดยซาโซรินะครับผมแล้วก็ ถูกฆ่านั่นเองแล้วก็จับตัวของคาเซคังเงะเนี่ยไปทำเป็นหุ่นเชิดนะครับผมซึ่งตัวของซาโซริเนี่ยในตอนที่สู้กับย่าโจเนี่ยเขาก็เอ่ยปากขึ้นมาเองเลยนะครับว่ากว่าจะฆ่าหรือว่ากว่าจะเอาไอ้ตัวนี้เนี่ยมาเป็นหุ่นเชิดได้เนี่ยค่อนข้างที่จะลำบากมากๆนะครับผมแสดงว่าเกิดการต่อสู้ระหว่างสองคนนี้เกิดขึ้นแต่เราก็ไม่ได้ดูนะครับว่าตัวของคาเซคังเงะรุ่นที่สามสู้กับซาโซริเนี่ยมันจะมันสักแค่ไหนนะครับผมตรงนี้ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะเสียดายอีกหนึ่งคู่นะครับผมที่ไม่น่าที่จะตัดออกเลยนะครับผมน่าจะทำเป็นแบบว่าเนื้อเรื่องเสริมยังไงก็ได้นะครับผมให้ออกมาดูดีหน่อยเพราะว่าเชื่อว่าทุกคนก็อยากจะดูการต่อสู้นี้นะครับแล้วก็คู่ที่สามเลยเนี่ยก็จะเป็นตัวของฮันโซนะครับผมหรือว่าซาลามันเดอร์ฮันโซ วี เอส ตัวของสามนินจาในตำนานซึ่งฮันโซเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นผู้นำของอาเมงาคุเระในเวลานั้นนะครับแล้วก็ต่อสู้กับสามนินจาในตำนานนะครับผมอย่างโอโรจิมารุและซึนาเดะนะครับผมรวมไปถึงจิระยะหรือว่าเซียนลามกของเราด้วยแต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าการต่อสู้นี้เนี่ยมันเกิดขึ้นนะครับผมในช่วงของสงครามโลกนินจาครั้งที่สองนั่นเองนะครับผมซึ่งณตอนนั้นเองเนี่ยตัวของฮันโซเนี่ยได้ปะทะนะครับผมกับกลุ่มหรือว่ากองกำลังของโคโนฮะโดยมีพวกโอโรด้วยนะครับแล้วก็พวกจิระยะซึนาเดะด้วยแต่สามคนนี้เนี่ยเป็นผู้เหลือรอดนะครับผมเพียงสามคนจากในการต่อสู้นั้นนะครับผมตัวของฮันโซเนี่ยเขาก็เลยสรรเสริญสามคนนี้ว่าเป็นสามนินจาแห่งโคโนฮะนั่นเองนะครับผมมันก็เลยเป็นชื่อยาวนานมาว่าเป็นสามนินจาในตำนานแห่งโคโนฮะอะไรทำนองนี้นะครับผมแต่เราเนี่ยก็ไม่ได้ดูนะครับว่าการต่อสู้ของสามคนนี้กับฮันโซเนี่ยออกมาเป็นในรูปแบบไหนนะครับผมคือรู้อีกทีหนึ่งตัวของสามคนนี้เนี่ยก็ถูกสรรเสริญว่าเป็นสามนินจาแห่งโคโนฮะไปแล้วนะครับผมก็ค่อนข้างที่จะน่าเสียดายมากสำหรับการต่อสู้ในครั้งนี้และก็การต่อสู้คู่ที่สี่เลยนะครับผมที่น่าเสียดายเช่นกันนั่นก็คือการต่อสู้ของไดนะครับหรือว่าพ่อของไกกับพวกเจ็ดดาบนินจานะครับผมซึ่งณตอนนั้นเองเนี่ยตัวของไดเนี่ยได้ทำการไปช่วยไกนะครับผมที่ตอนนั้นเนี่ยเผชิญหน้าอยู่กับพวกเจ็ดดาบนินจานะครับผมและดูเหมือนว่าตัวของไดนั้นเนี่ยจะโชว์การเปิดประตูด่านทั้งแปดให้ไกเนี่ยได้เห็นนะครับผมเพื่อที่จะรับมือกับเจ็ดดาบนินจาในยุคนั้นนะครับผมซึ่งก็สามารถกำจัดเจ็ดดาบนินจาไปได้ถึงสี่คนนะครับผมแล้วก็เหลือรอดมาเพียงแค่สามคนเท่านั้นนะครับผมเราเลยไม่รู้ว่าการต่อสู้ครั้งนั้นเนี่ยไดเนี่ยใช้ท่าอะไรไปบ้างนะครับผมถึงสามารถกำจัดพวกเจ็ดดาบนินจาได้ถึงสี่คนเลยนะครับผมแล้วก็ตัวเองเนี่ยก็เสียชีวิตไปนะครับผมซึ่งต้องขอยอมรับตามตรงนะครับว่าการต่อสู้ของไดในครั้งนั้นเนี่ยน่าสนใจมากๆนะครับเพราะว่าเขาเนี่ยปะทะกับคนทั้งเจ็ดคนด้วยตัวของเขาเพียงคนเดียวซึ่งไดนะตอนนั้นเนี่ยเรียกได้ว่ามีสถานะอยู่แค่เกรดนินเองนะครับผมแต่ความสามารถเนี่ยระดับโจนินนะครับผมเผลอๆเนี่ยคือระดับคางนี้ได้เลยเพราะว่าอย่างที่เรารู้กันดีว่า การเปิดประตูด่านทั้งแปดเนี่ยถ้าเปิดไปถึงประตูด่านที่แปดเนี่ยจะมีพลังมหาศาลเลยนะครับผมซึ่งตรงนี้ค่อนข้างที่จะเสียดายมากๆที่ไม่ได้ดูการต่อสู้ของเขานะครับผมแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับผมเพราะว่ายังมีการต่อสู้คู่อื่นๆที่น่าสนใจอย่างเช่นคู่ที่ห้าหรือว่าคู่ต่อไปนี้ก็จะเป็นการต่อสู้ของไลคาเงะรุ่นที่สามปะทะกับนินจา หนึ่งหมื่น คนนะครับผมซึ่งตอนนั้นเนี่ยก็จะเป็นในยุคของสงครามโลกนินจาครั้งที่สามนะครับผมที่ตัวของไลคาเงะนั้นเนี่ยเขาเนี่ยยื้อพวกนินจา หนึ่งหมื่น คนด้วยตัวของเขาเพียงคนเดียวนะครับผมตรงนี้เนี่ย คือแค่เห็นสภาพนินจา หนึ่งหมื่น คนเนี่ยมันก็เสียวสันหลังแล้วนะครับผมเพื่อนๆก็คิดดูว่าไลคาเงะรุ่นที่สามของเราเนี่ยบู๊แหลกแค่ไหนนะครับผมแค่เห็นก็เสียวสันหลังแล้วมันเยอะมากๆนะ หนึ่งหมื่น คนเนี่ยไม่ใช่น้อยๆนะแต่ไลคาเงะเนี่ยสามารถยันไว้ได้นะครับผมเพียงตัวคนเดียวแล้วก็เสียชีวิตไปในสถานการณ์นั้นด้วยนะครับผมแต่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสถานการณ์นะครับผมที่แจ้งเกิดให้กับเฮียแกได้แบบสูงส่งเลยนะครับผมแต่ก็เสียดายสำหรับคนดูด้วยเพราะว่าไม่ได้ดูเลยนะครับว่าเฮียแกเนี่ยบู๊ล้างผลาญแค่ไหนนะครับผมสำหรับเหตุการณ์นั้นและการต่อสู้คู่ต่อไปนะครับผมก็จะเป็นการต่อสู้ของคู่ที่หกของเรานะครับนั่นก็คือตัวของมินาโตะกับนินจาอิวะ หนึ่งพัน คนนั่นเองนะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็ถือว่าเสียดายนิดนึงนะครับที่เราเนี่ยไม่ได้เห็นการโชว์เทพของมินาโตะแต่เราก็พอรู้แหละว่าวิธีการต่อสู้ของมินาโตะเนี่ยจะออกมาเป็นในรูปแบบไหนนะครับผมแต่ก็น่าเสียดายอยู่ดีเพราะว่ามันน่าจะใช้แบบรัวๆเลยนะครับผมการใช้เทพสายฟ้าเหินหรือว่าการใช้กระสุนวงจักรของมินาโตะในครั้งนั้นนะครับผมและการที่ตัวของมินาโตะเนี่ยสามารถเอาชนะนินจานับพันของอิวะงาคุเระมาได้นะครับผมมันทำให้ตัวของซึจิคังเงะรุ่นที่สามเนี่ยยอมรับสนธิสัญญานะครับผมสันติภาพกับโคโนฮะเลยนะครับเพราะว่าถ้าจะส่งกองกำลังมาอีกเนี่ยก็อาจจะโดนมินาโตะเนี่ยเล่นงานอีกก็เป็นได้นะครับผมตรงนี้เนี่ยก็ถือว่าไม่เสี่ยงจะดีกว่านะครับผมและก็ค่อนข้างน่าเสียดายมากที่ไม่ได้เห็นการต่อสู้นี้และก็การต่อสู้คู่ที่เจ็ดนะครับก็จะเป็นการต่อสู้ระหว่างโฮคังเงะรุ่นที่หนึ่งนะครับผมแล้วก็ตัวของคาคุสึนั่นเองซึ่งตัวของคาคุสึเนี่ยเขาก็ได้โม้เอาไว้นะครับว่าเขาเนี่ยเคยสู้กับนินจาโคโนฮะด้วยนะครับผมซึ่งคนนั้นเนี่ยก็คือท่านโฮคาเงะรุ่นที่หนึ่งหรือฮาชิรามะของเรานั่นเองนะครับผมก็ในการต่อสู้ครั้งนั้นเนี่ยมันจะเป็นการลอบสังหารมากกว่านะครับผมแต่แน่นอนนะครับว่ามันไม่ได้กินหมูอย่างนั้นนะครับเพราะว่าคาคุสึเนี่ยก็แพ้ไปตามระเบียบนะครับผมจะไปต่อสู้กับเทพนินจาอย่างฮาชิรามะของเราได้ยังไงนะครับผมแต่ก็ถือว่าน่าเสียดายมากๆนะครับเพราะว่ามีน้อยคนเหลือเกินที่จะสามารถต่อสู้กับฮาชิรามะได้นะครับหรือมีน้อยคนมากๆนะครับที่จะมีโอกาสต่อสู้กับฮาชิรามะเพราะว่า แค่ชื่อเสียงเรียงนามเนี่ยก็แทบจะไม่กล้าที่จะออกไปปะทะด้วยแล้วนะครับผมแต่ต้องขอยกเว้นเทพสงครามอย่างอุจิฮะมาดาระไว้นะครับเพราะว่าไอ้เจ้าคนนี้เนี่ยไม่ว่าตัวของฮาชิรามะเนี่ยจะมีชื่อเสียงอื้อลือยังไงนะครับผมตัวของเขาเนี่ยก็สามารถที่จะบวกกับฮาชิรามะได้ตลอดเวลาอยู่แล้วและต้องขอวงเล็บไว้นิดนึงนะครับว่าเมื่อมีโอกาสนะครับเพราะว่าถ้าไม่มีโอกาสเนี่ยมันก็ไม่สามารถที่จะบวกกันได้นะครับผมแต่ถ้าเจอกันปะหน้ากันเมื่อไหร่เนี่ยก็พร้อมสู้นะครับผมสำหรับมาดาระแล้วก็ฮาชิรามะเนาะแล้วก็ไปต่อด้วยคู่ต่อไปเลยนะครับผมคู่ต่อไปเนี่ยจะเป็นคู่ที่แปดแล้วนะครับผมคู่ที่แปดเนี่ยก็จะเป็นศึกระหว่างโฮคาเงะรุ่นที่สองหรือว่าโทบิรามะนะครับผมกับนินจาคุโมะงาคุเระนะครับผมที่ณตอนนั้นเนี่ยนำทีมโดยสองพี่น้องกินคินนั่นเองซึ่งแน่นอนนะครับว่าตัวของกินคินเนี่ยสามารถที่จะสังหารตัวของโฮคาเงะรุ่นที่สองได้นะครับผมและเขาเนี่ยก็อยู่ถึงช่วงเวลาที่ตั้งไลคาเงะรุ่นที่สามแต่สิ่งที่น่าสนใจคือตัวของโฮคาเงะรุ่นที่สองเนี่ยกับกลุ่มของพวกเขาเนี่ยสู้กันยังไงนะครับทำไมโฮคาเงะของเราเนี่ยถึงได้พลาดท่าได้นะครับผมแต่จะเรียกว่าพลาดท่าก็ไม่ได้หรอกเพราะมันมาตั้งยี่สิบคนนะครับผมตามที่ตัวของโฮคาเงะเนี่ยเขาได้มีการสัมผัสได้นะครับผมและรวมไอ้สองคนนี้ไปด้วยซึ่งไอ้สองคนนี้เนี่ยก็ถือว่ามีฝีมือที่ดีมากๆอยู่แล้วกับนินจาอีกยี่สิบคนเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเป็นเรื่องยากนะครับผมที่จะรอดจากสถานการณ์นั้นแต่ก็อดเสียดายไม่ได้ที่ไม่ได้เห็นรุ่นที่สองเนี่ยบูนะครับผมเพราะว่าตัวของรุ่นที่สองเนี่ยจะเป็นนินจาที่แบบสายใช้สมองสายเฉลียวฉลาดใช่ไหมครับผมแต่ในครั้งนี้เนี่ยบูกับนินจาเนี่ยก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าสไตล์การต่อสู้ของรุ่นที่สองกับกลุ่มนินจากลุ่มนึงเนี่ยจะมีการต่อสู้ออกมาในรูปแบบไหนนะครับผมแต่ก็เสียดายมากที่ไม่ได้เห็นนะครับผมนี่ก็จะเป็นคู่ที่แปดแล้วก็คู่ที่เก้าของเราเนี่ยก็จะเป็นตัวของมูนะครับผมหรือว่าซึจิคังเงะรุ่นสองนะครับผม วี เอส หรือว่าปะทะกับมิซึคังเงะรุ่นที่สองนะครับผมอย่างโฮซึกิเกนเงสึนั่นเองซึ่งการต่อสู้ของคางเงะทั้งสองคนนี้เนี่ยเรียกได้ว่าน่าเสียดายมากๆที่เราเนี่ยไม่ได้ดูนะครับเพราะว่าเขาเนี่ยเคยบอกเอาไว้นะครับว่าเขาทั้งสองคนเนี่ยต่อสู้จนกระทั่งว่าตัวเขาทั้งสองคนเนี่ยเสียชีวิตกันไปเลยนะครับผมก็เรียกได้ว่าน่าจะเป็นการต่อสู้ที่ดุเดือดพอสมควรเลยนะครับสำหรับคางเงะทั้งสองคนนี้นะครับผมโดยส่วนตัวเนี่ยอยากดูมากๆนะครับว่ามันจะออกมาเป็นในรูปแบบไหนและทั้งคู่เนี่ยจะตายกันแบบไหนนะครับเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยก็มั่นใจว่าแต่ละคนเนี่ยเป็นคนฆ่าคนนี้อีกคนนึงก็บอกฉันฆ่าแกแกฆ่าฉันนะครับผมก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าไอ้ท่าสุดท้ายที่ปิดชีพเขาทั้งสองคนเนี่ยเขาใช้ท่าอะไรนะครับผมซึ่งถ้าจะให้เดาเล่นๆเนี่ยตัวของมิซึคังเงะรุ่นสองเนี่ยน่าจะใช้ท่าโจกี้บอยหรือเปล่านะครับผมตรงนี้เนี่ยขอเดานะแล้วก็ทางด้านมูหรือว่า ซึจิคังเงะรุ่นสองเนี่ยอาจจะใช้วิชาธุลีแยกพระสุธานะครับผมอาจจะซัดกันด้วยท่านี้เป็นท่าสุดท้ายก็ได้ที่ทำให้เขาเนี่ยเสียชีวิตนะครับผมก็สำหรับเก้าคู่นี้เนี่ยก็จะมีประมาณเท่านี้นะครับใครชอบคู่ไหนเนี่ยก็อย่าลืมบอกกันมาด้วยสำหรับวันนี้เนี่ยต้องขอตัวลาไปก่อนถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์ด้วยแล้วก็ถ้ามีข้อมูลตกหล่นตรงไหนเนี่ยสามารถบอกกันมาได้ใต้คลิปวิดีโอนี้และจะไปอ่านอย่างแน่นอนสำหรับวันนี้เนี่ยต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
I see dead eyes on the verge of suicide. I realize it's not.